ส่วนผสมที่กองอยู่ข้างหน้านี้เป็นสองส่วนผสมกันก็เป็นส่วนผสมที่หมักหมูกับส่วนผสมที่ทำแจ่ว
อ่ะอันนี้ยาวไปไหม
โอเคเดี๋ยว นะอย่าไปขวางดีกว่า
นี่นะ
อ่ะขวางดีกว่านั่นเลยมือเหม็นหมูแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
ข้าวคั่วเนี่ยหอมมากๆใครหั่นหมูเนี่ย
ผมครับ
โอ้ทอดสีดีมากเลย เมนูง่ายๆแบบนี้นะนี่นี่เลย
โอ้โห เจ็บหูอืมกรอบ
ฮะ ทำไมทำไม โอ้โหนี่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยนะครับเสาร์และอาทิตย์ครับพบกันวันนี้วันเสาร์นี้ก็มาอีกแล้ว
อืม
กับนี่พี่ชายครับเรียกว่าทำไปสนุกไป
อืมใช่
นะ วันนี้ทำอะไร
วันนี้มีสันคอหมูนะแล้วเอา
ทำหมูอะไร
หมูคลุกฝุ่น
หมูคลุกฝุ่น หมูคลุกฝุ่นท่านผู้ชมมันก็มีฝุ่นฝุ่น
ยากนะ
ฮะ
ยากกว่าจะได้ฝุ่นนะกว่าจะได้ฝุ่นฝนตกทุกวัน
ยากใช่ไหมจิ้มจิ้มแจ่ว จิ้ม <laughs> ส่วนผสมที่กองอยู่ข้างหน้านี้เป็นสองส่วนผสมกันก็เป็นส่วนผสมที่หมักหมูกับส่วนผสมที่ทำแจ่ว
อ่ะ
อ่ะไอไอตรงเนี้ยเราเอาออกมาไว้นี่ก่อน
ก็ออกก็ทีแรกก็ที่เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวมาทอดไงไม่เราจะได้ให้ท่านผู้ชมก็รู้
อืม
โอเค
เอาล่ะ
นี่เลยนี่ เราจะหมักหมูกันอ่ะหั่นดิหั่นเป็นไหมอ่ะ
ลองดู
ฮะ
ลอง
ลองไหม โอเคเดี๋ยว
อันนี้ยาวไปไหม
ฮะอย่าไปขวางดีกว่า
นี่นะ
อ่ะขวางดีกว่านั่นเลย เล็กไปนิดแค่อันนี้ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยเออเอ้ยนิดนึงอ่าต้องงั้นแหละ
มินเดียว
อ่ะน้ำปลาหมูเราประมาณสักสามแว่นประมาณเท่าไหร่ครึ่งโลนะ
อืมประมาณ
ครึ่งโลโอเคเราใช้ น้ำปลาเข้าไปนี่
กรอบๆมันนะ
ซีอิ๊ว นี่ น้ำตาลปี๊บหน่อยไหม
อืมตามบีบหน่อยดิอืม
อ่ะหวานมากเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องหวานมากสิ
อะ
ไม่ต้องหวานมากเราหวาน เอาหมดเลยนะ
นะ
หมดฮะทอดเดี๋ยวหดนิด
หมดเลยหมดเลย อืม น้ำตาลเราก็เดี๋ยวเราชิมรสซะหน่อยนะตอนเราผสมแบบนี้เราก็ชิมรสหน่อย
ใช่
ใช่ไหมเพื่อความถูกต้องของรสชาติ อืม
ถูกใจใช่เลย
เอาเค็มนะเอาเค็มไม่ออกหวานนะ
ถูกใจใช่เลย
พอไหมอ่ะโหดูหั่นหมูกองมาเริ่มเลย
อ่ะ ก็เอาหมดนะ
ฮะ
ก็ใส่ไปอีก
ใส่ซีอิ๊วหน่อย
ยังเหลือเยอะ
ส่วนผสมดูกันแล้วกันนะอัตราส่วนเราต้องการหวานหวานมากไม่ดีเท่าไหร่ต้องที่บอกเพราะว่าทอดออกมาแล้วสีมันจะ
อืม
ยังไม่ทันกรอบมากสีมันจะคล้ำซะก่อนใช่ไหม
ใช่ไอตัวที่จะทำให้มันสีมันไหม้ก่อนเนี่ยก็คือน้ำตาลหรือไม่ก็อีกอย่างคือน้ำมันหอย
ไม่มีไม่มีน้ำมันหอย
ไม่อันนี้ไม่มีพูดถึงว่า
ไม่มีไม่มี อ๋อพูดถึง
ถ้าจะถ้าจะหมักทอดอะน้ำมันหอยเยอะทำให้ไหม้ได้
เอาใส่นู่นนะใส่นี่เลย
ก็เห็นถูอยู่
ได้แล้วอ่านั่นอ่า
เอ้า ก็เห็นถูอยู่นึกว่ายังไม่ได้สิ
เข้าไปเรื่อยๆ เคยหยิบหมูมือมือมือเหม็นหมูแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
อ่ะเราเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ ขยำเบาๆนะ เคล้าให้น้ำหมักเนี่ยแห้งๆอ่ะเดี๋ยวอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวขยับก่อน ยังไม่ทอด เป็นไปได้เนี่ยเราแช่แช่ตู้เย็นไว้สักสิบนาทีอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อนะ
อืม
ให้รสชาติซึมไปในเนื้อ ซอยไปซอยไปอันนี้แห้งแล้วอย่างนี้นี่เห็นไหมน้ำไม่มีแล้วเห็นไหมแห้งแล้วนะครับ ทอดได้เลยไหม
ได้
อ่ะถ้าทอดได้เลยก็นี่เลยครับพริกป่นนิดหน่อยชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะ
อืม
ข้าวคั่ว เนี่ยหอมมากๆ โอเค ทีนี้เราได้นี้แล้ว เรายังไม่ได้นี้ นะ มือเลอะซะด้วยเลย
หึ ทำอะไรมันอ่ะ
ฉีกตรงกลางออกจะเคี้ยวไม่ไหว
เออโอเค
โอเค <laughs> ทีนี้แป้งนะครับแป้งทอดกรอบ เนี่ยลักษณะเดียวกันกับที่เราทำทอดหมูทอดไก่แบบที่เราเคยทำนะทอดหมูสามชั้นทอดเนี่ยอย่างเงี้ย
น้ำอยู่หลังเนี่ยจะเอาไหมล่ะ
นะ หยิบได้ฉีกไปเถอะ ใส่น้ำหน่อย เปิดไฟ เอาให้เขาเปียกๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมออกครับเนี่ยออกมีชื้นๆอย่าให้เขาแห้งเกินไป แต่ที่รู้เนี่ยหมูไม่ติดแป้งอ่ะนิ้วติดแป้ง
ไม่หมู อืม
โอเค
<laughs> แป้งไม่พอ
นะพอหรืออยากจะเขาเอง
ไม่ พอแล้ว
อันนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้าไปทอด ทอดไฟแรงมากไม่ดี
ดำ
ดำใช่ ค่อยๆไฟร้อนๆเบาๆอย่างนี้แหละใบมะกรูดไฟแรงได้เนาะ
ใช่
พริกไฟแรงอาจจะไหม้ซะก่อน ยังไงซะแล้วทอดให้เม็ดพริกเต่ง นะจะได้กรอบ
ต้องคอยคอยคนมันบ่อยๆถ้าเม็ดในมันออกมามันกระทุนะ
กระทุไหม
ทุดิ
เออพอแล้วงั้นน่ะ
พอดิ
กลัว อ้าวมา
ยังไม่ทันกรอบเลยนะเหี่ยวใช่กลัวไง
กลัวเขาจะน่าจะพูดนะใส่ไปที่ เออ
อันนี้ทอดให้มันเป็นยังไง ให้ใบมันใสใช่ไหม
ทอด ให้ใบมันเขียวใสแล้วก็เสียงมันหาย
อืม
อ่า เสียงชัดชัดช่าหายเป็นเสียงตะลุงอ้าวทีนี้หมู
เสียงตะลุงไหนอ่ะ
นะนี่แหละที่คนกำลังทอดนี่แหละ ถือไว้ไง
แล้วมันข้ามฝั่งมาทำไมเนี่ย
ก็ไม่ยอมหยิบหมู
ก็มือเลอะอยู่แล้วก็เลยไม่หยิบ
ใครหั่นหมูเนี่ย
ผมครับ
โอเคเอาลองเขาลองคนนี่
เอามีเท่าไหร่ใส่มา
มีแป้งแป้งนี่เพราะแป้งมันมีปรุงรสไว้ไง
อืม
เพราะเราได้แป้งที่มีรสชาติมันก็จะทำให้หมูเรามีรสชาติขึ้น พอก่อนนะ
อืม
เร่งไฟ เอาใจซะหน่อย
ได้แล้ว หอมคู่กัน ทอดหมดไหมนะ
หมดหมด
อืม
รอนี่แหละรอ ให้มันเหลือง
กรอบนอกนุ่มในไหมล่ะ
ไม่ต้องรอเอาเหลือง มันเหลืองจากสีน้ำตาลนะ
อืมใช่
อ่ะโอเค รอบสองกำลังจะเข้า
เดี๋ยวนี้ใจเย็นตืบอาทิตย์
อ่ะพอจะเอาออกมันก็ไม่ยอม
มาไม่ยอมที่ไหนเอาขึ้นซะก่อนดิ
เออขึ้นดิ ไปต่อนะครับ ทำแจ่วอย่างยังใช่ไหม
เนี่ยทำไอ้นี่ยังไม่ได้ปรุง
อืม
ก็เดี๋ยวทอดหมูแล้วก็ปรุงแล้วดิ
อืมเข้าใจเข้าใจ เรียบร้อย ผสมแจ่ว โอเค
ก็นั่นนะถ้วยนั้นนะให้ผสม
น้ำปลาก่อนนี่ น้ำตาลทราย จริงแล้วเนี่ยไอเดีย
ไหนไหนทราย
เออน้ำตาลปี๊บ
ก็ยังก็ยังงงอยู่เอ๊ะมีน้ำตาลปี๊บเอาทรายมาจากไหนเนี่ย
เอ๊ะคนนี้นี่ ผสมอย่างนี้เหมือนกับเราทำน้ำปลาหวานเหมือนกันนะทำแบบนี้นี่แบบสดก็คือน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขาม แต่ถ้าต้องการเก็บนานๆเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยไปเคี่ยว โอ้ทอดสีดีมากเลย ขอมะนาวชิ้นหนึ่ง ให้ความสดชื่นกับแจ่วเราหน่อย เมนูง่ายๆแบบนี้นะ อยู่ที่บ้านก็น่าจะทำกันได้ ขออีกทีชิม อืม ถูกต้อง ทีนี้อันนี้ข้าวคั่วใส่ยัง
ยัง
ยังข้าวคั่วยัง มีพริกต้นหอมผักชีใบเลื่อยหอมแดงซอย นี่ จิ้มนี้เนี่ยสุดยอด
ไม่เอา
โอ้โห
ไม่คลุกแล้วจิ้มเลย
นี่เลย
อันนู้นน่ะ
ฮะ
อันนู้นเพิ่มหน่อย
เอาแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สวยงามเลย โรยอีกหมดเลยนะหมดหมดอุตส่าห์ทำแล้วหมด นี่นี่เลย
โอ้โห เจ็บหู
ฮะเจ็บทำไมทำไม
อืมกรอบ
โอ้โหนี่เลย
เอาข้างไหนเนี่ย
หมูคลุกฝุ่น ง่ายแจ่วก็ง่ายนะ
ง่ายสิ
ใช่ไหมได้ความสดจากมะนาวสุดท้ายเดี๋ยวมาชิมกันครับกรอบแบบนี้สีเหลืองแบบนี้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าสักครู่ครับ
อืม
หยิบตะเกียบ
ไม่ค่อยถนัด
ไม่ถนัดอะไร
ตะเกียบอะ
นี่ใส่อย่างงี้ใส่อย่างงี้
เอามือได้ไหม
ฮะ
มือได้ไหม
แล้วดวกเลยท่าน
ใครหั่นหมูเนี่ย
หั่นเองก็บ่น อืมอืม
อือหืออือหืออือหือ
ท่านผู้ชมครับง่าย อร่อยนี่คือคอนเซปต์ยอดเชฟไทยเหมือนกันนะทำได้จริง
อืมอร่อย
ใช่ไหมใครก็ตามที่จะไปย่างนะก็ลองดูนะครับเออเป็นเนื้อได้ไหม
อร่อย เห็นแล้วแต่ชอบไง
เนื้อคลุกฝุ่นอย่างเงี้ยเออเนื้อมันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เลือกตรงที่ไม่เหนียวนะอย่าเอาที่เหนียวเหนียวนะเยอะกันไม่ไหวนะ
อืม ใช่
เราใช้น้ำตาลปี๊บซึ่งน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะเป็นคาราเมลได้ง่ายหน่อยเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องความหวานนะไม่ต้องหวานมากนะครับแล้วก็ทอดด้วยน้ำมันที่ไม่ต้องแรงมาก
ใช่ ใช่ อืม
นะไปเรื่อยๆแรงทีเดียวไหม้หมูไม่สุกอีกถ้าใหญ่กว่านี้ยิ่งไม่สุกอีกก็ค่อยๆหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเป็นตัวทอดนะหนึ่งร้อยแปดสิบอย่าให้เกินนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ได้
หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยได้เลย ส่วนแจ่วนะ ใครที่ทำแจ่วสดอย่างนี้ก็ได้เลยแต่ใครต้องการที่ทำไปขายทำแจ่วที่แจ่วที่เก็บเนี่ยน้ำเขานี่ก็คือน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามเนี่ยเคี่ยวไว้ก่อนเลย
ทำแล้วเก็บ อืม อืม ใช่
แล้วเก็บสุดท้ายเอามาใส่หมดแล้วเนี่ยนะเอามะนาวบีบ
ทีหลังนะ
ถ้าสมมุติเขาเหนียวเกินถ้าเราผัดแล้วเกิดเคี่ยวจนเหนียวไปน้ำตาลน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามมันเหนียวไปเนี่ยสองสองหนึ่งสุดท้ายเอามาผสมหน่อยนะไม่ต้องบีบมะนาวแล้วตอนนี้ใช้สองสองหนึ่งของเราเนี่ยผสมแล้วก็จะได้ความเหนียวจะได้หายไปหน่อย
อืมอืม ใช่ใช่ อืม
สุดยอดอ้าวนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเมนูแนะนำนะครับกับยอดเชฟไทยแล้วก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้มีหนึ่งเมนูนะครับอย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเราสองคนกันด้วยนะกับรายการยอดเชฟไทยนะครับแล้วก็จะมีทุกช่วงละวันเสาร์ก็มีสูตรหนึ่งวันอาทิตย์ก็อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันอีกสูตรหนึ่งครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ